สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้ Naturehike นะคะ เก้าอี้ทรงนี้จะเป็นทรงเตี้ยลงนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเล็กและน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดกระเป๋าดูนะคะว่า มันจะประกอบกันยังไง กระเป๋าเขาแถมมาในชุดเลยนะคะ ก็จะมีตัวเก้าอี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเก้าอี้หลัก เสร็จแล้วก็จะมีชิ้นส่วนของเก้าอี้นะคะ เพื่อที่จะนำมาประกอบ โอเคก่อนอื่นเรามากางตัวเก้าอี้ออกก่อน ค่ะกางออกนี้นะคะ ดึงออกนะคะ ดึงอีกข้างนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ประกอบตัวก้นก่อนนะคะ ก้นเก้าอี้ โดยใช้เหล็กอันนี้นะคะ เป็นเหล็ก กลมตรงก่อน ใส่เข้าไป โอเค แล้วจะมีตัวคลิกล็อกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ล็อกไว้ ปึ๊บ โอเค จะมีตัวเดือยเหล็กตรงนี้นะคะสองข้าง เราก็ประกอบขาโดยใช้ท่อนยาวสีดำแล้วก็มีตัวล็อกสองข้างนะคะ ใส่วางครอบตัวเดือยเหล็กให้เดือยเหล็กโผล่มาตรงรูนะคะ โอเคค่ะ ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาด้านหน้านะคะ เราก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนด้านหลัง โอเคค่ะ นะคะ แล้วเราก็ล็อกขาข้างหน้าให้เหมือนกับด้านหลังเลยนะคะ คือเอาเหล็กท่อนนี้ครอบลงไปตรงเดือยเหล็ก แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ ให้เดือยโผล่ โอเค ลักษณะนี้นะคะ ให้เดือยโผล่มาตรงนี้นะคะ ทีนี้ ยังค่ะ ยังไม่เรียบร้อย ยังเหลือท่อนนึงนะคะ ที่เป็นท่อนโค้งๆใส่ตรงด้านบนค่ะ ใส่เข้าไป ดันแล้วก็ล็อกนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เวลาเก็บนะคะ เราก็เก็บแบบนี้นะคะปึ๊บ ถ้าสมมติว่าเก็บแบบไม่ถอดชิ้นส่วนเก็บแบบนี้เราก็ยกหิ้วไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บ ตรงที่พนักแขนนี้นะคะ เป็นไม้นะคะ เป็นไม้ รู้สึกไม้ตัวนี้จะมีสีเดียว เป็นสีไม้แบบนี้นะคะสองข้างเลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปสอยกันมาได้นะคะ อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ 2,000 บาทนะคะ น้ำหนักเบาพกพาง่าย จัดไปค่ะ